นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน เก็บขนมใส่ใต้โต๊ะก่อนนะจ๊ะ แหม ครูเดินเข้ามานี่เห็นถุงขนมกรุบกรอบ แก้วน้ำอัดลมเต็มโต๊ะเลยนะ วันนี้ครูไม่ได้จะมายึดขนมหรอก แต่ครูมีความลับจากคุณหมอมาบอก พวกเรารู้ไหมว่าลำไส้ของเราเนี่ยเขาเรียกกันเป็นสมองที่สองของร่างกายเลยนะ ถ้าลำไส้พัง สุขภาพเราก็จะพังตามไปด้วย แล้วรู้ไหมว่าอะไรคือตัวการทำลายลำไส้ที่สุด ก็ของว่างในมือพวกเธอนั่นแหละ มาฟังครูนะ วันนี้ครูจะแฉห้าผู้ร้ายทำลายพุง ที่หมอทางเดินอาหารเขาสั่งห้าม ถ้าไม่อยากป่วยฟังให้ดี ห้า ของว่างตัวร้าย ใครถืออยู่วางลงก่อนลูก หนึ่ง. ขนมทอดกรุบกรอบ มันฝรั่งทอด ไหนใครกินมันฝรั่งทอดอยู่ อร่อยใช่ไหม แต่ฟังนะ ในนั้นมันเต็มไปด้วยไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัว มันย่อยยากมากนะลูก กินเข้าไปมันจะไปทำให้ผนังลำไส้อักเสบ เหมือนไปจุดไฟเผาในท้องเลย สอง. ลูกอมและขนมหวาน พวกเยลลี่ ลูกกวาดสีสวยๆ เนี่ย ตัวดีเลย น้ำตาลพวกนี้คืออาหารอันโอชะของเชื้อโรคในท้อง ยิ่งกินเยอะ แบคทีเรียตัวร้ายยิ่งโต แล้วมันจะไปฆ่าจุลินทรีย์ตัวดี โปรไบโอติกส์ตายหมด ทำให้เราท้องอืดง่าย สาม. ไส้กรอกโบโลน่า แปรรูปทั้งหลาย มื้อเช้าใครชอบกินไส้กรอกปิ้งบ้าง ครูจะบอกว่าพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ย ใส่สารกันบูดและโซเดียมเยอะมาก งานวิจัยบอกเลยนะ ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเสี่ยงมะเร็งลำไส้ค่วย เลี่ยงได้เลี่ยงนะลูก สี่. น้ำอัดลมสูตรซีโร่ อย่าคิดว่ากินแบบไม่มีน้ำตาลแล้วจะรอดนะ สารให้ความหวานในนั้น มันจะไปหลอกร่างกาย และไปเปลี่ยนโครงสร้างจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้ระบบรวน เผลอๆ จะดื้ออินซูลิน อ้วนง่ายกว่าเดิมอีก ห้า. เค้ก คุกกี้ เบเกอรี่แป้งขาว พวกขนมปังขาวๆ เค้กนุ่มๆ เนี่ย แทบไม่มีกากใยอาหารไฟเบอร์เหลืออยู่เลย พอกินเข้าไป ลำไส้ก็ไม่มีแรงบีบตัว ทำให้ท้องผูก ขับถ่ายไม่ออก ของเสียก็หมักหมมอยู่ในท้องนั่นแหละจ้ะ แล้วกินอะไรดีคะครู ทางรอด ถ้าหิวจริงๆ ครูแนะนำให้กิน real food หรืออาหารธรรมชาติจ้ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เติมจุลินทรีย์ดีๆ ให้ลำไส้โดยตรง ถั่วและธัญพืช มีไฟเบอร์เยอะ ช่วยกวาดลำไส้ให้สะอาด ผลไม้สด โดยเฉพาะพวกตระกูลเบอร์รี่ วิตามินเพียบ สรุปท้ายคาบ จำไว้นะคะนักเรียน ลำไส้ดี ชีวิตก็ดี สุขภาพจิตก็จะดีด้วย ไม่เครียดง่าย เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ลองเปลี่ยนจากขนมถุงมาเป็นผลไม้หรือโยเกิร์ตดูนะจ๊ะ เพื่อตัวพวกเธอเอง การบ้านวันนี้ พักเที่ยงนี้ ใครจะซื้อขนมกิน ครูขอให้หยุดคิดสักนิด แล้วเลือกของที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ เอาแยกย้ายไปพักได้จ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดี ค่ะ